เสร็จแน่
เฮ้ยทำไรอ่ะ
พอดียุงมันเกาะอะ ได้เกรดเท่าไหร่
เราได้เกรด 3.85
หรอ
โคตรเยอะเลย
เยอะมากเลย
ใช่
รู้ไหมเราได้เกรดเท่าไหร่
เท่าไหร่
เกรด0
เธอรู้ไหมเราได้เกรดเท่าไหร่
เท่าไหร่
ตินวันนี้ไม่ซื้อขนมกินเหรอ
เราไม่มีเงินแล้ว
ไป
ไหน
ไป เธอรู้ไหมว่าตอนนี้ตินไม่มีเงินซื้อขนมกินแล้วนะ เธอรู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร
เรารู้นะว่ามันเกิดจากอะไร นิ้ง เอาเงินคืนตินเดี๋ยวนี้นะ
เธอพูดเรื่องอะไรฉันไม่รู้เรื่อง
ก็เรื่องที่เธอขายของออนไลน์ไง
ทำไมเราต้องคืนด้วย
เราจะช่วยตินยังไงดี
งั้นไปหาตินกัน
ติน
ได้เงินคืนหรือยัง
ยัง
ตินเล่าความจริงมา
จริงๆแล้วเราไม่ได้ชอบไป เราชอบนาย เราขอโทษ เราแค่อยากมีเพื่อน
แล้วเธอก็เอาน้ำมันพรายมาป้ายฉันเนี่ยนะ
<laughs> เราสะดุดน่ะ
เอาล่ะ เราจะบอกความจริงให้ฟัง จริงๆอ่ะ มันไม่มีน้ำมันพงน้ำมันพายอะไรทั้งนั้นแหละ มีแต่น้ำมันเครื่อง เฮ้ มันคือน้ำมันพืช ไม่มีใครมาทำให้คนอื่นรักเราได้หรอก นอกจากเราทำตัวไม่ดี เงินนั่นน่ะฉันเอาไปลงทุนหมดแล้ว งั้นฉันขอโทษไข่เจียวแทนคำขอโทษแล้วกัน แล้วทีหลังก็อย่าเชื่อคนง่ายล่ะ
ไข่เจียวจากน้ำมันพรายอร่อยมากเลยนะนี่ <laughs>